ต่อไปนะครับ คำถามต่อไปอาบัติทุกกฏหมายความว่าอย่างไรนะครับไม่ทราบ อาจารย์รูปไหนสะดวกไหมครับ อาจารย์หมอนิมนต์ครับ ครับ
ขอโอกาสครับ อาบัติทุกกฏเนี่ยถ้าตามศัพท์จริงๆเนี่ย จะหมายถึงอาบัติที่มีแก่การกระทำที่ กระทำไม่ดี นะครับทุนี่แปลว่าไม่ดี นะครับทุแปลว่าไม่ดีแต่ใน อีกความหมายหนึ่งคือการกระทำที่ไม่งาม การกระทำที่ไม่ดีหรือไม่งามอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้คือจะเป็นอาบัติทุกกฏถ้าตามรูปศัพท์นะครับ ที่เราท่องปฏิโมกข์กันก็จะมีอยู่ในตอนที่เราประพฤติเรื่องเสขียวัตรใช่ไหมครับ เสขียวัตร75ข้อถ้าเกิดว่า มีความไม่เอื้อเฟื้อเกิดขึ้นก็จะเป็นอาบัติทุกกฏ นะครับ อันนี้จริงๆแล้วอาบัติทุกกฏเนี่ย ไม่ได้มีเฉพาะแค่ที่เราเห็น75ข้อ แต่จะมีปรากฏอยู่ในสิกขาบทอื่นๆอยู่นะครับ เช่นอย่างกรณีที่เขาเรียกว่าปุพพประโยคะทุกกฏ นะครับในบางสิกขาบทอย่างเนี้ย นะครับ อย่างกรณีปาราชิกนะครับ เวลาเราตั้งใจจะไป ลักของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะครับเสร็จแล้วเราไปจับวัตถุอันนั้นนะตอนที่เราจับมันเริ่มเป็นอาบัติตัวแรกเลยเป็นทุกกฏก่อน นะครับพอ วัตถุนั้นไหวปุ๊บก็เป็น ถุลใจ นะครับพอมันเคลื่อนขึ้นจากฐานก็เป็นปาราชิกเลย นะครับกรณีที่อาบัติที่มันมีความต่อเนื่องแบบนี้นะครับ ครับ กรณีที่เป็นความต่อเนื่องของอาบัติอย่างเงี้ยนะครับ เขาเรียกอาบัติที่เกิดขึ้นก่อนตอนแรกว่าเป็นทุกกฏตอนที่เราเริ่มจับ แล้วพอวัตถุนั้นมีการไหวแต่ยังไม่เคลื่อนจากฐาน ก็เป็นถุลใจ หลังจากนั้นพอมันเคลื่อนขึ้นจากฐานก็เป็นปาราชิกทันทีทุกกฏแบบนี้นะครับเราเรียกว่าปุพพประโยคะทุกกฏเป็นทุกกฏในตอนเริ่มความพยายามเริ่มแรกของตัวอาบัติอาจจะพบในพวกอาบัติ พวกที่ผมยกมาก็คืออาบัติที่เกิดจากการลักขโมยอย่างนี้นะครับอทินนาทานนะครับ ต่อมาก็คือ ทุกกฏในอีกคนละอย่างกันเรียกสหประโยคะทุกกฏ เช่นกรณีที่ เราตั้งใจจะ ไปขโมยนะครับไปลักสิ่งของที่เรารู้ว่าเขาฝังดินไว้ตรงตำแหน่งไหน พอเราเริ่มคิดว่าจะขโมยปุ๊บแล้วก็กำหนดที่ตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว ก้าวแรกที่เราเดินไปทุกๆก้าวเนี่ยทุกๆย่างก้าวเนี่ยก็เป็นทุกกฎแล้วนะครับแล้วพอตอนที่เราไปตัดหรือไปขุดดิน แต่เราขุดดินเพราะเราจะไปลักขโมยการขุดดินอันนั้นทุกๆการขุดเนี่ยจะเป็นทุกกฎ นะครับทุกๆการขุดจะเป็นทุกกฎพอเราไป ขุดไปถึงบริเวณขุมทรัพย์อันนั้นเริ่มจับเป็นอะไรครับก็ยังเป็นทุกกฎอยู่นะครับอันนี้ก็จะเปลี่ยนไปจากตอนแรกเป็นสหประโยคะทุกกฎ นะครับทุกๆย่างก้าวจนกระทั่งขุด แต่พอเราเริ่มจับมันจะเปลี่ยนเป็นปุพพประโยคะทุกกฎแทนแล้วก็พอขุมทรัพย์เริ่มขยับตัวแต่ยังไม่เคลื่อนจากฐานก็เป็นถุลใจพอยกขึ้นก็เป็นปาราชิกเลยนะครับมันเกิดจากทุกกฎหลายๆรูปแบบนะครับอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ อันต่อมาก็คืออนามาทุกกฎ อนามาทุกกฎเป็นยังไงครับช่วยผมฟังละ ท่านใดพอจะช่วยผมได้บ้างไหมครับ
อนามาสใช่ไหมครับ
ครับอาจารย์ครับ
เกี่ยวกับ การไปจับต้องวัตถุที่มันเป็นวัตถุอนามาสอย่างเช่นสตรีเป็นวัตถุอนามาสไหมครับ เป็นรูปภาพ ของสตรี พวกนี้ข้าวสารพวก แก้วแหวนเงินทองต่างๆที่มันไม่ใช่วัตถุที่สกีนะครับ เพชรนิลมณีแดงทั้งต่างๆเนี่ยเป็นวัตถุทุกกฏนะครับมันเป็นอนามาสวัตถุอนามาสเราไปจับไปรูปคำมันก็เป็นอาบัติทุกกฏได้ครับอันนี้เกี่ยวกับอนามัตทุกกฏนะครับ พวก
ครับ
ข้าวเปลือกนะครับพวกข้าวเปลือกพวกอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเกี่ยวกับธัญพืชนะครับก็เป็นวัตถุที่เป็นอนามาสได้นะครับ
ครับก็มีพวก รัตนะด้วยใช่ไหมครับอาจารย์รัตนะแล้ว
ใช่ใช่รัตนเจ็ดประการ
ก็มีพวกอาวุธ เครื่องดนตรีด้วยไหมครับอาจารย์
อาวุธ ใช่เครื่องดนตรีด้วย
เครื่องดนตรีด้วยนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าอนามาทุกกฎนะครับ
ครับ
สามแล้วใช่ไหมครับ อันที่สี่คือทุรุปจินนะเป็นยังไงนะครับอาจารย์
ทุรุปจินนะเนี่ยผมจำเนื้อความเกี่ยวกับมือไม่ค่อยอยู่สุข ไปจับผลไม้ที่อยู่กับต้นนะพวกนี้นะครับ เขายังไม่ได้รับประเคนอะไรเราไปจับมันเป็นทุรุปจินนะแปลว่าอะไรนะครับ
จับผลไม้
ทุรูปจินะเนี่ยแปลว่าสุกสนน่ะ เช่นผลไม้เนี่ยมันจะมีบางผลเนี่ยเราไม่แน่ใจมันสุกหรือเปล่ามันอยู่กับต้นนะไม่ใช่ที่เขาประเคนแล้วนะอยู่กับต้นที่มันอยู่กับต้นแล้วเราก็ไปบีบดูว่าเอ๊ะสุกหรือยัง เช่นมะม่วงเนี่ยบางทีมันผิวมัน
แต่ก็ไปนั่นแหละ
สีเขียวแต่เนื้อในมันก็สุกก็มีนะ เราก็ไปบีบดูปิดปิดปิดว่าเอ๊ะมันสุกหรือยังเนี่ยไปบีบอย่างเงี้ย เรียกว่าสุกสนหรือไปจับพวกขนุนอย่างเงี้ย เป็นผลไม้ที่อยู่กับต้นเรียกว่าทุรูปจินะสุกสน
ครับ ก็ถ้าแปลตามรูปศัพท์จริงๆทุรุปจินนะที่อาจารย์ท่านแปลได้ ตรงมากเลยนะครับที่บอกคำว่าซุกซนเนี่ยนะครับก็คือเป็นความประพฤติที่ไม่งาม นะครับซุกซนอันนี้ดีเลยครับ แล้วก็มี อันต่อมาก็เกี่ยวข้องกับนะครับ วินัยทุกกฎแล้วนะครับวินยะทุกกฎ อันนี้ นะครับ ได้แก่กรณีที่ตอนเช้าเวลาเราไปบิณฑบาต ปกติเราจะต้องก่อนจะไปบิณฑบาตเราจะต้อง ล้างบาตรก่อนใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าเราไม่ล้างบาตรแล้วในเกิดว่าในบาตรเรา มีฝุ่นติดอยู่จะเป็นยังไงนะครับอาจารย์
เขาเรียกคั่วบาตรใช่ไหม
ครับกลั้วบาตร
เอา
ครับถ้าเกิดคนนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กลั้วบาตรเกิดว่าในบาตรเรามันมีพวกฝุ่นพวกอะไรอยู่แต่ว่าเราไปรับประเคนอาหารเลยครับอาจารย์ ทั้งที่เรารู้อยู่ จะตอนนี้ยังมีอาบัติ
ยังไม่มี
ยังไม่มีนะครับยังไม่มีอาบัติเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรากลับมาเราก็มาให้สามเณรประเคนสามเณรประเคนใหม่นะครับ
ถ้าเกิดมาฉันน่าจะเป็นอาบัติ ตอนฉันใช่ไหม
ครับ
เพราะมันอาหารมันไปสมกับ พวก ไอ้สิ่งที่มันอยู่ในบาตรที่มันไหลมาอย่างเช่นเราอย่างเช่นคราบที่มันอยู่กับขอบปากบาตรนะครับที่ว่าวินัยเขาชอบสงสัยแล้วก็ตัดขอบปากบาตรทิ้งก็เพื่อป้องกัน วินัยอาบัติตรงนี้ที่มันไหลออกมาเวลามันร้อนๆมันจะซึมออกมามันก็จะเป็นอมิตรได้ นะครับถ้าเราไม่ได้รับประเคนใหม่ก็จะเป็นอาบัติในขณะที่เราฉันได้ครับ
ขอโอกาสนะครับเสริมอาจารย์หมอนิดนึงครับวินยะทุกกฎถ้าเอาให้ง่ายๆก็นึกถึงเสขียวัตรก็ได้นะครับเช่นการนุ่งห่มไม่เรียบร้อยนุ่งห่มไม่ปริมณฑลปริมณฑลเป็นยังไงครับของพระ สบงจะต้อง ครึ่งแข้งหรือประมาณ8นิ้วใช่ไหมครับ สบงเท่าไหร่นะครับ8นิ้วนะนับจาก ชานุหรือเข่าลงมานะครับส่วนจีวรจะต้อง ขึ้นมาประมาณ4นิ้วนะครับก็คือเวลาเราห่มเนี่ยจีวรเท่ากับว่าจะต้อง เลยจากสบงลงมานะครับลักษณะนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับก็จะต้องอาบัติ อะไรครับ ทุกกฎแล้วน้องเนนจะเป็นอะไรครับถ้าน้องเนนนุ่งไม่เป็นปริมณฑล ทันตกรรมก็ต้องไปขอทันตกรรมแล้วก็จะขอให้สำรวมระวังต่อไปนะครับอันนี้ก็จัดเป็นวินัยทุกกฎเหมือนกันก็คือว่าเป็นทุกกฎที่มีปรากฏอยู่ โดยตรงนะครับชัดเจนเนาะเดี๋ยวให้อาจารย์หมออธิบายในส่วนของทุกกฎข้อต่อไปครับ
ครับแล้วมีทุกกฎ ข้อต่อไปนะครับก็คือยาตะทุกกฎทุกกฎในเพราะการที่เรารู้แล้วไม่บอก เช่นเรารู้ว่า มีภิกษุที่จะทำลายสงฆ์ แล้วเราไม่พูดนะครับ การที่เราไม่บอกเรื่องราวเหล่านี้นะครับปกปิดเอาไว้อย่างนี้ก็จะเป็น ยาตะทุกกฎนะครับเป็นทุกกฎ แล้วก็มีต่อมาก็คือ ยติทุกกฎ ยติทุกกฎก็ได้แก่ กรณีของสังฆาทิเศษที่ต้องมีการสวดสมนุภาสนะครับสวด3 ครั้ง เช่นกรณีที่ ภิกษุที่ เป็น ข้อที่เป็นบุคคลที่เข้าฝักฝ่ายกับภิกษุที่ต้องการจะทำลายสงฆ์แล้วภิกษุสงฆ์เนี่ย ต้องการให้เธอเนี่ยกลับความเห็นนะครับ เสร็จแล้วก็ได้พยายามแล้วแต่ว่าเธอเนี่ย ยังยืนยันที่จะคง ทิฏฐิเดิมอย่างนี้นะพระสงฆ์ก็จะสวดสมนุภาสเมื่อสวดผลที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นทุกกฏอยู่ นะครับ สวดผลที่สองเนี่ยก็ยัง นี่ก็ลืมไปเหมือนกันนะครับ กรณีที่สวดผลแรกเป็นทุกกฏก่อนผลที่สองเป็นทุลใจแล้วก็ผลที่สามก็จะเป็นสังฆาทิเศษนะครับกรณีที่มีการสวด อย่างเงี้ยสามครั้งสวดสมนุภาสอย่างนี้เรียกว่ายติทุกกฏนะครับอันสุดท้ายปฏิสวะทุกกฏ เป็นทุกกฏในเพราะการรับคำแล้วไม่ทำตามที่ตนเองพูด เช่นกรณีที่เราไปรับปาก ใครเอาไว้นะครับ ว่าเราจะทำอย่างนี้อย่างนี้ให้แล้วเราก็ ตอนที่ เรารับปากเราไม่ได้คิดจะโกหกนะครับตั้งใจจะไปทำจริง แต่พอถึงตอนเวลาจริงๆที่เราไปทำแล้วเราไปทำไม่ได้อย่างเนี้ย นะครับ แล้วไม่ได้ไปบอกบุคคลนั้นว่า เราไปไม่ได้ เราจะเป็นเมื่อเวลานั้นผ่านไปเราจะเป็นทุกกฏเลย แต่ว่ากรณีที่เป็นกรณีแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราได้แจ้งบุคคลคนนั้นว่าเราไม่สามารถจะทำ ตามที่รับปากได้เพราะอะไร นะครับบอกความเป็นจริงไปอย่างเงี้ยก็จะไม่เป็นแต่ต้องมีการแจ้งให้ทราบก่อน นะครับก่อนที่จะถึงเวลานั้นช่วงเวลาที่รับปากไว้ว่าจะทำอะไรถ้าเราไปบอกปัดบอกว่าเราไม่สามารถทำได้นี่ก็จะไม่เป็นแต่ถ้าเราไม่เยื่อใยแล้วปล่อยเอาไว้แล้วไม่ไปบอกอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นปฏิสวะทุกกฏนะครับทุกกฏก็เลยมีทั้งหมด8อย่างอย่างที่ได้เล่ามาอย่างนี้นะครับ
ครับ
อาจารย์เสริมอะไรครับนิมนต์ครับ
ขอการอาจารย์มหาถามหน่อยครับนี่ไม่ได้เสริมครับแต่จะถามอ่ะ
อ๋อครับนิมนต์ครับ
สงสัยเรื่องสมนุภาพสวดสมนุภาพตามศัพท์นี่แปลว่ายังไงครับนี่หมดอาจารย์
อ๋อครับ เชิญอาจารย์หมอสมนุภาสนะ
พอดีตัวโทรศัพท์ไม่ได้ดูมาครับอาจารย์ กลัวเดี๋ยวบอกผิด สมัย ต้องขอดูเปิดดูนะอาจารย์
ครับสับเลยใช่ไหมครับ อ๋อ ครับ ครับงั้นเดี๋ยวระหว่างอาจารย์หมอดูข้อมูลผมก็จะเสริมเรื่องสมนุภาพก่อนนะครับเมื่อสักครู่ที่อาจารย์หมอบอกไว้ว่าสังฆาทิเศษจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะสังฆาทิเศษนะครับสมนุภาสนะเนี่ยอยู่ในปาจิตตีก็มีทั้งหมด11สิกขาบทด้วยกันนะครับรวมทั้งสังฆาทิเศษด้วยสังฆาทิเศษที่จะสวดสมนุภาพมีกี่สิกขาบทครับ ใครท่องปาฏิโมกข์ได้บ้างเอ่ย ติ๊กตอกติ๊ก ตอก <laughs> ช้าเลยครับครับผมจะเอาตรงสรุปสังฆาทิเศษให้ฟังนิดนะครับอุทิฏฐาโขเตระสาสังฆาทิเสสาธรรมานวปฐมาปฏิกาจัตตาโรยาวะตติยกานะครับตรง นวปฐมาปฏิกานั่นแหละก็คือว่า 9ข้อแรกนะครับต้องอาบัติที่เรากระทำเสร็จไปในทันที นะครับสังฆาทิเศษทั้ง13ข้อไม่ใช่ว่า ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็ต้องหมดทีเดียวทั้ง13ข้อนะครับ9ข้อแรกจะต้องอาบัติในทันทีที่กรรมสำเร็จแต่4ข้อหลังเนี่ยนะครับ ไอจัตตาโรยาวัตติยกาเนี่ยครับตรงนี้เนี่ยจะต้องมีการสวดสมนุภาสนะก่อน นะครับ ถึง3ครั้งด้วยกัน ครบ3ครั้งนะครับถึงจะเป็นอาบัติสังฆาทิเศษได้นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ย จะเห็นได้ว่า4ข้อแรกเนี่ยโอกาสที่เราจะต้องเนี่ยเป็นยังไงครับ น้อยมากเพราะปัจจุบันนี้ถ้าถามสมนุภาสนะคืออะไรผมว่าหลายคนก็น่าจะไม่รู้จักแล้วคืออะไรล่ะครับ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าเราพูดถึงว่าอาบัติสังฆาทิเศษที่มีโอกาสต้องได้ง่ายหรือต้องได้บ่อยที่สุดก็ต้องเป็นข้อ แรกข้อต้นๆนะคงไม่ใช่เฉพาะข้อแรกข้อเดียวก็คืออาจจะมีในเรื่องของ สุกาวิสัตถิหรือว่ามีในเรื่องของการ ชักสื่อใช่ไหมครับมีในเรื่องของการพูดเกี้ยวหญิงพูด เคาะมาตุคามนะครับหรือว่าเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไร กายสังสักขะนะครับก็คือว่า มีจิตนะครับมีราคะแล้วก็ไปลูบคลำร่างกายผู้หญิงซึ่งเราจะมีโอกาสถ้าจะมีการต้องนะน่าจะได้ง่ายกว่าในส่วน ของการ ที่เขาเรียกว่าอาบัติที่เนื่องด้วยการสวดสมนุภาสนะนะครับผม ไม่ทราบ <laughs> จะยังครับให้อาจารย์ค้นต่อเนาะทีนี้ระหว่างรอคำตอบนะครับผม ก็ขอโอกาสถามคำถามต่อไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้ให้ท่านอาจารย์นั้นได้ตอบนะครับนะ